สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ การอ่านนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวม เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ที่ Inbox Facebook Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะการดูดวงส่วนตัวของแม่มดจะไม่ใช้วันเดือนปีเกิด ไม่ใช้รูปถ่ายนะคะ จะเป็นการตั้งจิตอธิษฐานระหว่างคุณและแม่มดนะคะ ผสานจิตเข้าด้วยกันและอธิษฐานขอคำแนะนำจากไพ่นะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการถามในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือก และตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ วันนี้แม่มดมาในหัวข้อความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุล ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กันยายนถึง 23 ตุลาคม ในช่วง 1-15 พฤษภาคม จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ ขอทราบพลังงานความรัก ของชาวราศีตุลด้วยค่ะ ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนะคะ ตัวคุณเองช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขนะคะ เป็นทุกข์กับความสัมพันธ์ มีอารมณ์ที่ลึกซึ้งอ่อนไหวเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้อารมณ์ของคุณจะเซนซิทีฟเกี่ยวกับความรักเป็นพิเศษนะคะ อารมณ์หม่นๆเทาๆไม่ค่อยมีความสุขนะคะ เหมือนกับจิตใจคุณขุ่นมัวนะคะ ความรักความสัมพันธ์ทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะ มี The Hangman แล้วก็ Nine of Swords เข้ามาด้วย ตัวคุณเองก็ คิดมากเกี่ยวกับปัญหาที่มีในความสัมพันธ์นะคะ คิดวนเวียนเรื่องของเขาตลอดเวลาจนทำให้คุณนอนไม่หลับนะคะ คุณไม่สามารถที่จะหยุดคิดเรื่องราวของคนรัก คุณไม่สามารถที่จะหยุดคิดเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้นะคะ ตอนนี้ตัวคุณก็ได้แต่อดทนรอดูสถานการณ์นะคะทำตัวนิ่งๆ วางตัวเฉยๆ เพื่อรอดูสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะคะ ในใจคุณก็ค่อนข้างที่จะทุกข์ทรมาน แล้วก็วิตกกังวลกับความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่คุณทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้ นอกจากอยู่เฉยๆ ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ เป็นคนที่มีอารมณ์ลึกลับซับซ้อนค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนะคะแต่มันเป็นเสน่ห์ของตัวคุณนะคะ ที่ทำให้เขาอยากที่จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดเขาอยากที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับตัวคุณให้มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะหมายถึงว่าตัวคุณอาจจะมีเสน่ห์กับคนที่มีเจ้าของแล้วก็เป็นได้นะคะ เขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุดินนะคะ เป็นคนที่อายุใกล้เคียงกันกับตัวคุณค่ะมีความรู้สึกให้กับตัวคุณแบบมั่นคงนะคะ แสดงความรู้สึกกับตัวคุณแบบเพื่อน คอยอยู่เคียงข้าง คอยให้คำแนะนำ คอยให้กำลังใจ คอยเป็นที่ปรึกษาที่ดีกับตัวคุณนะคะ เขามีความรู้สึกให้กับตัวคุณ แต่ว่าเลือกที่จะแสดงความรู้สึกนั้นแบบเพื่อนนะคะ เป็นการห่วงใย เป็นการให้กำลังใจ คอยอยู่เคียงข้างเวลาที่คุณมีปัญหานะคะในส่วนของไพ่เพิ่มเติมนะคะ แม่มดมองว่าตัวคุณเองเป็นคนโสดนะคะ แล้วก็อาจจะแอบชอบใครบางคนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณและเขาคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะคะ อาจจะพบเจอกันจากการทำงาน เป็นเรื่องงานนะคะ ที่ทำให้คุณและเขาได้พบเจอกัน มีเรื่องที่ติดต่อกันนะคะเขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีความเพียบพร้อมนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีหน้าที่การงานที่ดี ฐานะการเงินที่มั่นคง เป็นผู้หญิงที่มีการศึกษาสูงนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีหน้าตาในสังคม เขามองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดี มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เป็นผู้หญิงที่มีจิตใจของความเป็นแม่ มีจิตใจของการเป็นผู้ให้ และเขายังมองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่สามารถช่วยเหลือเขาให้ประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆได้นะคะ เขามองว่า คุณเป็นผู้หญิงที่มีความฉลาดนะคะ มีไหวพริบปฏิภาณดี คุณเก่งในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ อาจจะทำงานที่ต้องติดต่อสื่อสารกับคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้ หรืออาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ที่จะต้องไปติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะ คุณมีความรักที่ใช้สมองมากกว่าหัวใจ เป็นคนที่ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะ เวลาที่คุณคิดจะทำอะไร คุณมักจะคิดและทบทวนมาอย่างดีแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะเกิดจุดจบจุดเปลี่ยนนะคะ อาจจะเกิดจุดสิ้นสุดเพื่อให้ตัวคุณได้เริ่มต้นใหม่นะคะ หรือว่าเขาคนนั้นของคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายก็เป็นได้นะคะ อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ การเสี่ยงอันตรายนะคะ อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับวัตถุเคมีเชื้อเพลิงอันตราย อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการการแพทย์ อาจจะเป็นคุณหมอผ่าตัด อาจจะเป็นคุณหมอฟัน หรืออาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการประกันชีวิตก็เป็นได้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งอดทนนะคะ สามารถช่วยเหลือและดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีอดีตที่เจ็บปวดเสียใจกับความรักครั้งเก่านะคะ คุณยังปล่อยวางความรักครั้งเก่าไม่ได้ ยังปล่อยวางความรู้สึกที่เสียใจจากความรักความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วไม่ได้นะคะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวคุณแม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอเปิดไพ่เพิ่มเพื่อดูสถานการณ์ในฝั่งของเขาคนนั้นกันนะคะ ขอทราบพลังงานความรัก เขาคนนั้นของชาวราศีตุลด้วยค่ะ ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีตุลนะคะ เขารู้สึก ตัดสินใจเลือกยังไม่ได้นะคะ รู้สึกดีกับตัวคุณแน่นอนนะคะ แต่ว่ายังลังเลยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ แล้วก็ เขาอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณนะคะ เป็นคนที่มีความทรงจำดีๆร่วมกัน เป็นคนที่มีความรู้สึกดีๆร่วมกัน คุณและเขาอาจจะมีอายุที่แตกต่างกันนะคะ อาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่อายุมากกว่า เป็นคนเก่าในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่จุกจิกจู้จี้เจ้าระเบียบนะคะ เป็นคนที่เวลาทำอะไรก็จะมีการวางแผนลงมือทำเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ มีการวางแผนการลงมือทำแบบชัดเจนนะคะ ถ้าหากว่าเขาต้องการที่จะทำอะไรนะคะ เขาจะพยายามหาข้อมูลมาเปรียบเทียบ หาข้อมูลเพื่อมาวิเคราะห์ มาประกอบการตัดสินใจของเขาให้ได้มากที่สุด เพื่อทำให้การตัดสินใจของเขาถูกต้องและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะหมายถึงว่าเขาลังเลนะคะ ไม่แน่ใจว่าคิดและรู้สึกกับคุณ แค่เพื่อนหรือคิดและรู้สึกกับคุณเกินเลยไปกว่านั้นนะคะ แม่มดมองว่าเขาคนนั้นของคุณเป็นคนเก่าของคุณนะคะ ที่ย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เขาลังเลกับความรู้สึกที่มีให้กับตัวคุณนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่มีฐานะการงานและหน้าที่การเงินที่มั่นคงนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะสร้างครอบครัว พร้อมที่จะดูแลคุณนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่พบเจอกันจากการทำงานนะคะ คุณและเขาอาจจะเคยทำงานร่วมกันมาก่อนนะคะ หรืออาจจะเคยเป็นหุ้นส่วนกันมาก่อน หรือว่าอาจจะเป็นคนที่พบเจอกันจากการที่มีการทำงานที่จะต้องมาติดต่อกันนะคะ สถานการณ์ของไพ่ที่เปิดเพิ่มเติมนะคะ เขาต้องการอยากที่จะมีความสัมพันธ์ทางกายกับตัวคุณนะคะ คิดอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับตัวคุณ ในกรณีที่คุณและเขายังไม่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณและเขาเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมาแล้วนะคะ มันหมายถึงว่าเขาคิดถึงช่วงเวลาที่คุณและเขา อยู่ในความสัมพันธ์กันนะคะ คิดถึงช่วงเวลาที่คุณและเขามีความสุขในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะติดต่อสื่อสารเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะ ตอนนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะระวังตัวนะคะ หมายถึงว่าตัวเขาอาจจะมีความสัมพันธ์หลักอยู่แล้ว แล้วก็คุณและเขาเป็นคนเก่ากันในฝั่งของตัวคุณ ตัวคุณเป็นคนโสดนะคะ เขาก็ คิดที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กับตัวคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาเป็นคนที่แข็งๆตรงๆไม่ค่อยหวานอายุมากกว่าคุณ 5 ปีขึ้นไปนะคะ เป็นคนที่ชอบควบคุมความสัมพันธ์ เป็นคนที่ ไม่ค่อยพูดหรือแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับความรักนะคะ แล้วก็เขามักจะเชื่อในการตัดสินใจของตัวเอง เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของเขาคนนั้นแม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ แม่มดจะขอใช้ไพ่ Romance Angel เพื่อแนะนำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลนะคะ Playfulness ค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณทำตัวให้สนุกสนานร่าเริงนะคะ เพื่อเปิดรับคนที่เข้ามาใหม่ในความสัมพันธ์นะคะ เมื่อคุณมีความสุขสนุกสนานร่าเริง ความรู้สึกนี้จะเปล่งประกายออกมาสู่ภายนอก และดึงดูดคนที่เหมือนเหมือนกันกับตัวคุณ ให้เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวคุณนะคะ Let your friend help you ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณสามารถขอคำแนะนำ ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของคุณได้ Very soon ค่ะ เร็วๆนี้นะคะ คุณจะ พบกับใครบางคนที่เข้ามาสร้างความสัมพันธ์กับตัวคุณนะคะ This could be the one ค่ะ ไพ่ออกมายืนยันนะคะ ว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับตัวคุณนะคะ ถ้าคุณยังไม่แน่ใจ ถ้าคุณพบเจอเขาแล้วนะคะ ไพ่ออกมายืนยันค่ะ ว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่นำความรักดีๆ มามอบให้กับตัวคุณนะคะ Romantic Feeling ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณจะพบกับใครบางคนที่ทำให้คุณ รู้สึกถึงคำว่ารักนะคะ เข้าใจความหมายของคำว่ารักอย่างแท้จริงนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลในช่วง 1-15 พฤษภาคม แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ การอ่านนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวม เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Witch Aim Tarot นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ